อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ไลฟ์สดจากหน้าร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ก็ มาอยู่ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆเฝ้าร้านนะ หลายๆคนคิดว่ามานั่งอยู่เฉยๆเฝ้าร้านไม่ใช่นะคะ ก็มาหลังจากที่แบบว่า เปิดร้านแล้วใช่ไหมคะ ก็จัดของนั่นนู่นนี่ service ลูกค้าหน้าร้านแล้ว ตอนเนี้ย กิจกรรมหลักๆก็คือหนึ่งทำคลิปรีวิวนะคะ ถ่ายรูปนะคะ คือจะเป็นเนื้องานที่อยู่ใน โซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเนี่ยวันนี้ก็สอนน้องสาวนะคะ วันนี้สอนน้องสาวเอ่อถ่ายคลิปวิดีโอหามุมในการถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้โลกออนไลน์มันไม่ได้มันไม่ได้ดูแค่ภาพอย่างเดียวแล้วไง มัน มันต้องเป็นคลิปวิดีโอแล้วเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่น่าสนใจ ก็ตอนนี้ก็สอนน้องสาวเล่น TikTok สอนแบบทุกคนเล่น TikTok แล้วก็สอนทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็เออนะเผื่อเราแบบ ไม่อยู่หรือเราไปทำอย่างอื่นนะคะ เขาก็ได้ทำต่อได้นะคะ หลายคนก็เห็นน้ำหนึ่งถ่ายรูปใช่ไหม เห็นน้ำหนึ่งถ่ายรูปสวยๆเยอะ เห็นน้ำหนึ่งแบบ ถ่ายรูปเซ็กซี่เยอะนะคะ อยากเห็น แบบว่าตัวจริง อยากเห็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะหุ่นจริงๆที่ไม่ได้ผ่านรูปหรือว่า คลิปวิดีโอนะคะโอ้มันตัดต่อแล้วเอามาดูนะคะ ตอนนี้หุ่นตอนนี้ก็จะประมาณประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ นี่คือหุ่นตอนนี้นะคะ ก็ ไม่ได้ว่าผอมมากเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดู เอวตอนนี้ก็ยี่สิบสี่ เอวยี่สิบสี่ โดยประมาณนะคะ เอวยี่สิบสี่ นี่นะคะ ก็หุ่นตอนนี้ เนี่ย ผอมจริงไหมล่ะ เนี่ยประมาณนี้นะ โอเคค่ะ ร้อนมาก แค่นี้นะ มาเจอกันแค่นี้แหละ มาทักทายเฉยๆนะคะ มาทักทายเฉยๆนะคะ ก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน โอ้โห วันนี้แดดร้อนมาก